เนี่ยน้องไอ้เหี้ยนี่มันแอคเนี่ย เห็นนะ แม่งแอคใส่หน้าเราเมื่อกี้
นี่หรอไอ้นี่หรอ
เออไอ้สีเขียวนะไอ้สีเขียวอะ แม่งแอคไอ้เหี้ยแม่งมองหน้ากูเมื่อกี้แม่งเบะปากใส่กูเมื่อกี้เหี้ยเอาแม่งเลย
โอ้โหสัตว์เอ้ย
แม่งเบะปากใส่กูเว้ยเอาเลยเฮ้ยเหี้ยขบวนซัดกันเหรอ
จัดอะ เอาอะ
เหี้ยกูเอาเหี้ยนี่ก่อนแล้วกันไอ้สัตว์ <coughs> มาดิเหี้ย ไอ้สัตว์เจอยงชุนกูหน่อยเหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาดิ
ตึงเลยไง
กูจะปิดละปิดแก๊งแล้วตอนเนี้ย
เอาตึงเลยไง
เหี้ยไม่ไหวกูจะมาไถเหี้ย
เย็ดเย็ดเอาตึงเลยไง
เอาไว้ตรงนี้
เอา
ไม่
กำลังพลาด
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวกับน้องอะ
ไอ้เหี้ยมาคิดว่า
น้องถ้าเองไม่ไหวบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่ใช้พลังป้าย
เชี่ยเอาดี เอาตึงเลยไง
นี่กูไม่ไหวแล้วอะกูว่าต้องเชิงมวยแล้ว
เย็ดเอาตึงไง
ไอพี่ขอแบบเชิงมวยชายาให้เองดูสักครั้งได้ป่าวะ มาดิเหี้ย
พี่ได้พี่
เจอชงมวยกูหน่อย
เย็ดเย็ดเย็ด
เป็นไงมึงเจอลูกพี่กูอะไอ้เหี้ยกระจอกมึงเอาดิ
เห็นไหม
กล้าเปล่ามันกล้าเปล่า
เห็นไหมพลักกูแก่นะกูยังสู้ ไอ้เหี้ยมึงวนทำไมเนี่ย
เอาตึงเลยไง
มาดิ ไม่ไหวกูแค่นั้นแหละ
พี่เอาแม่งให้มันร้องดิเอาให้มัน
เหี้ยแม่งกลัวพี่วะมันกลัวพี่อะดูมาดิ นี่ไงเจอหมัดจงชุนกูเรียบร้อยอย่างนี้อย่างนี้เสร็จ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  อย่างนี้ติดตันแล้วอย่างนี้ติดตันแล้วทำเหี้ยไปได้แล้วอ่ะกลัวกูหนีไงหนีไงมาดิแล้วกูบ้าด้วย
แม่งกาก
บ้าด้วย
เอาดีเฮียแพ้มาเปล่าเอาดีเอาเรื่องไง เฮีย
บ้าด้วย
น่าจัด โอ้
เหี้ยแม่งหนีกูวะแม่งหนีประชาชนแก๊งเหี้ยนี่หนีประชาชน ไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหวกูแล้ว ไม่ไหวกูแล้วไอ้เหี้ยนี่
เอาดี เอาดี
โอ้ยหมัดเดียวเว้ย
ไอ้ควายเขาจบกันแล้วอย่าไปโง่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แก๊งเหี้ยมันฟันกูว่ะ เฮ้ยหยุดเว้ยหยุดเว้ย เหี้ยกูนักเลง
แม่งเสียหมานะเว้ยเสียหมานะเว้ย
เฮ้ยเสียหมานะเว้ยหนีอย่างเงี้ยเสียหมานะเว้ย
เอาชิบหายละ
อ่ะสวยดิสวยดิขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบคุณพี่ชาย
เฮียป้าถึงจัด
เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยนักมวยวิ่งหนีกู เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งออกเวทีไปแล้วเฮ้ยกลับมาก่อน ไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนักมวยหนี ไอ้เหี้ยนักมวยหนีเข้าเซฟไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ เจอเลือดครึ่งหัว ไม่เจอเลือดครึ่งเหรอ ไอ้เหี้ยเจอเชิงมวยชายากูหน่อย
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ไอ้เหี้ยแม่งหนีไอ้เหี้ยแม่งหนี
ไอ้เหี้ยแม่งหนี
เรียกมาตัวเองที่ลานตัว
จอดูเขาดูผมดิจอ
ไม่เพื่ออะไรอ่ะเขาจะมาตีเพื่องง
เอาอย่า
อย่าฝากเพื่อนเถอะไอ้หนุ่ม
ควายโดนห่าไม่ได้มึง
ไม่ไหวกูไม่ไหวกูสักโตไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ เจอกูปราบไงแล้วป้าตึงจัด
เฮ้ย
เสร็จกูละไอ้สัตว์ช็อตเนี้ยเสร็จกูไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ นี่ไอ้เหี้ยนี่อยากมีมวยกูไงอยากมีมวยกูไงไอ้เหี้ยอยากเจอเชิงมวยชายากูเหรอฮะเหี้ย จะเชิงมวยกูเหรอ เจอหมัดบูลด็อกกูหน่อย
แดงต่อ20แดงต่อ20
แดงต่อ20สวยดิมีงานอาชีพนี้อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าไปต่อยกรรมการกรรมการอยู่บนจักรยาน ไอ้เหี้ยไม่ให้น้ำพี่เลี้ยงเหรอไม่ให้น้ำพี่เลี้ยง
3 2 ลอง3
สวยหมอม เป็นไงเป็นไง สุดยอด มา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  คันไม้คันมือคันไม้คันมือ อ้าวอ้าวอ้าว เจ้าอ่ะมาเดมา มา มาเด มาดิ ใจเย็นพี่เย็น บุคคลนิดนึงไงคนนี้อ่ะ ให้มันรู้ศักดิ์ศรีนักเลง เฮียแม่งเหยียบ เท้าผมตามซื้อลูกชิ้น ไอ้เฮียเนี่ย ไม่ไหวแล้วไอ้เฮียกูปิดถนนไปมึงแล้ว เฮ้ยใครเรียกวะ เฮ้ย
อย่างตึงเลยครับ
ไอ้น้อง โอ้ย เชิญโมชยาเชิญโมชยา
อย่าวิดีโอฟิลวิดีโอฟิลเว้ย เดือดจัดเดือดจัด
โอ้ม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่อีกคนปะ
ไม่ครับ